สวัสดีครับ โอ้โห ขอเสียงเบอร์หนึ่งอีกทีนะครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดก็กล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับพรรคเพื่อไทย เรามาเดินสายในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ เพื่อที่จะยืนยันกับพี่น้องประชาชนครับ ว่าพรรคเพื่อไทยเราพร้อมเป็นรัฐบาลเพื่อพวกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านไม่ต้องห่วงเลยครับวันนี้ เรามีขุนศึกหรือว่าขุนพล มากมายนะครับที่จะมาปราศัย ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจกับทุกท่าน เพราะฉะนั้น วันนี้ครับผมเชื่อว่า จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ปิดประตูตายให้กับพรรคประชาธิปัตย์ครับ2 ปีกว่าที่ผ่านมาครับ ท่านเห็นแล้วครับฝีมือการบริหารงานของคนที่ชื่ออภิสิทธิ์ วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยก็อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านครับ มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เอาผู้หญิงเป็นนายกสักทีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับ ผู้หญิงกำลังจะเป็นใหญ่ผู้ชายเตรียมจ่ายกับข้าวให้ดีครับ ตอนนี้นะครับเรามีขุนพลมากมายครับตอนช่วงนี้ผมจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรจะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ครับเรามีเรียกว่าเป็นมันสมองของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังครับ ดร.สุชาติครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านครับ
นี่ดอกไม้นี่บังหน้าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเอาดอกไม้หนีหน่อยนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น วันนี้คนมาเยอะก็เลยพูดไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับก็ เริ่มต้นเลยก็แล้วกัน นะครับ นี่ <laughs> เอาดูทีวีผมบ้างหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็ห้ามร้องเพลง อีกเดือนหนึ่งจะมาร้องเพลงใหม่ในทีวี อ้าว พูดเป็นเรื่องเป็นราว วันนี้เนี่ย มีปัญหาประเทศไทยอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือความไม่เป็นประชาธิปไตย มีกลุ่มอำมาตย์ตั้งรัฐบาลอยู่ ทีนี้รัฐบาลอำมาตย์เนี่ย จะมีลักษณะทำร้ายประชาชน แล้วก็โกงประชาชน วันนี้เหลือพรรคเดียว เรียกชื่อว่าพรรคเพื่อไทย อ้าวใช่ไหม พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวของประชาชนครับ พรรคของประชาชนไม่ทำสองเรื่อง คือหนึ่งไม่โกงประชาชน สองไม่ทำร้ายประชาชน แค่นี้ก็ พอแล้วว่าต้องเลือกพรรคไหน อ้าวไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน เบอร์อะไร <laughs> เอาเขาให้ผมพูดเรื่องเศรษฐกิจ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นคำมั่นสัญญา เมื่อพวกเราเป็นรัฐบาลเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน ใน3 เดือนแรกเนี่ยนะฮะ เราจะลดรายจ่ายพี่น้องประชาชน อ้าว รายจ่ายที่หนึ่งที่จะลดลงไป คือ หนี้ไม่เกิน 500,000 บาท พักชำระหนี้ให้3 ปี ไหนใครเป็นหนี้มั่ง โอ้ เป็นหนี้เพราะอะไร เพราะว่ารัฐบาลที่บริหารมาเนี่ย สร้างหนี้สร้างสินให้พี่น้องประชาชน ข้าวขายได้เกวียนละเท่าไหร่ นี่ที่นี่ปลูกหอมมะลิกันใช่ไหม พวกผมมาเป็นรัฐบาลนี่ข้าวหอมนี่ข้าวเปลือกนะเกวียนละ 20,000 อ้าวอันที่หนึ่งนี่เดี๋ยวเอาบัตรเครดิตเกษตรกรมาให้ดูเดี๋ยวน้องจะโชว์ให้ดู อันนี้ก็คือบัตรเครดิตชาวนา บัตรเครดิตชาวนา ในบัตรเครดิตเนี่ยจะใส่เงินให้ 70% สมมุติว่ารายได้เราปีละแสน ในนี้จะมี 70,000 บาท เอาไหมเนี่ยเอาต้องตบมือดังๆนะเนี่ย นี่เขาทำความเห็นมาแล้ว ก็บอกว่าเกษตรกรชอบบัตรเครดิตเกษตรกรไหนใครไม่ชอบมีไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม เอาตะโกนดังๆไม่มี ทำไมพรรคเพื่อไทยให้บัตรเครดิตเพราะว่าเป็นพรรคของประชาชน ประชาชนทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เศรษฐีเท่านั้นที่มีบัตรเครดิตคนจนก็ต้องมีได้ เอาไหม เดี๋ยวจะมีตัวอย่างบางใบเดี๋ยวน้องจะลงไปแจกแถวนี้นะ ในนั้นฉันยังไม่มีตังค์อยู่นะเอาไปดูก่อนไปดูก่อนกับไปให้เพื่อนบ้านดูก่อน บัตรเครดิตเนี่ยจะมีเงิน 70,000 บาทถ้ามีรายได้ปีละแสนซื้อปุ๋ยซื้อยานะครับ ตอนนี้ลดรายจ่ายไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้500,000ใช่ไหมนี่ 70,000 ไงนี่ 70,000 เราเป็นหนี้ตัวเราเองไม่ต้องตกเขียว เราตกเขียวตัวเราเอง พอพวกผมมาเป็นรัฐบาลนี่ข้าวหอมนี่ไม่ใช่ 13,000 แล้ว 20,000 20,000 ใช่ไหม เพราะนั้น 20,000 ในบัตรเครดิตต้องมีตังค์เท่าไหร่70% แหละ 70% ขาย 20,000 นี่รายได้ก็จะเป็นปีละประมาณ 160,000 ถึง 200,000 บาท ในบัตรก็จะมี 140,000 โอ้โหร่ำรวยแล้วจะทำยังไงเนี่ย พี่น้อง ที่เป็นกรรมกร ที่พูดอันนี้เพราะว่าพ่อผมเป็นกรรมกร พอเข้าไป3 เดือนนะแจกบัตรเครดิตเกษตรกรหมดเลย ชาวนาก่อนชาวนาก่อนเสร็จแล้วมีชาวสวนชาวไร่ จากนั้นจะให้คนขับแท็กซี่คนขับมอเตอร์ไซค์ ข้างหน้านี่ก็ถามว่าแม่ค้าได้ไหม แม่ค้าได้ไหมเอาไหมแม่ค้าเอาไหม อาจจะไปคิดมาให้ เดี๋ยวก่อนพูดให้จบก่อนคนที่เป็น กรรมกร ตอนนี้ได้วันละ200ใช่ไหม เข้าไปเมื่อไหร่นี่ให้300 บาททันที ลูกหลานเราเนี่ย ที่จบปริญญาตรีตอนนี้ได้ 7-8 พันใช่ไหม เข้าไปนะ 15,000 ต่อเดือน รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชนทุกคน อันนี้เป็นเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ แต่นี้เป็นเรื่องในหมู่บ้านของเรา กองทุนหมู่บ้าน วันนี้มีล้านเดียว เข้าไปเนี่ยนะจะเพิ่มกองทุนหมู่บ้านทุกที่เป็น2 ล้านบาท นี่จำตัวเลขไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะถามตอนท้ายๆรายการนะฮะ จากนั้นเนี่ยเรามีโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน เรียกว่า SML SML มี3ระดับ S เนี่ยนะฮะ โครงการ SML 300,000 ไหนชูมือหน่อยดิ 300,000 S 300,000 M 400,000 L 500,000 เอาไม่เอาเนี่ยเห็นเงียบๆกันอยู่อะเอาไหม ทางนี้เอาไหม ข้างหน้าไม่เอาเหรอ <laughs> นี่อบต.นี่ ที่มีรายได้อบต.นะอบต.รายได้ไม่ถึง10 ล้านนะ ให้10 ล้าน ข้างหน้าเขายังไม่เอาเหรออ๋อเบอร์10ไม่เอาเขาบอกเบอร์10ไม่เอา เบอร์1เอาไหม เบอร์1ชื่อพรรคอะไร ข้างหลังเบอร์1ชื่อพรรคอะไร พี่น้องนี่ ต่อไปลูกหลานเราไปเรียนหนังสือเนี่ย จะตั้งกองทุนเรียนก่อนผ่อนที่หลัง แล้วจบมาแล้วเนี่ยนะ ยังไม่มีงานทำเนี่ยนะฮะ จะไม่ไล่ล่าอยู่ทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยนักเรียนที่นักศึกษาที่เพิ่งจบมาเนี่ย ถูกตามทวงเงินจนไม่มีอันทำงานแล้วเราจะเลิก ไม่ตามทวงเงินมีเงินแล้วค่อยมาจ่ายเอานี้เอาไหม มีสองเรื่องมีคนใส่ร้ายไว้ เขาก็บอกว่าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนี่จะไม่จ่ายเงินผู้สูงอายุ500 บาท โทษที เงิน500 บาทเนี่ยให้คนเฒ่าคนแก่60ขึ้นไปเนี่ยตั้งโดยทักษิณ อสมเนี่ยนะฮะเป็นโครงการที่ผมคิดขึ้นมาเมื่อปลายปี51ถูกไล่ออกไปซะก่อนอสม1 ล้านคนจะรับเงินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราไม่เลิกเป็นเพราะว่าเราหาเงินเก่ง เราจะลดหนี้พี่น้องประชาชนทุกคน หนี้อันเดียวที่ไม่ลดนะคือหนี้อภิสิทธิ์ ไม่ลดหนี้อภิสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เอาพูดต่อไปหน่อย พวกผมเนี่ยจะแจก คอมพิวเตอร์เรียกว่าแท็บเล็ต เอาพูดถูกไหมแท็บเล็ตไหนช่วยพูดดิแท็บเล็ต เอาพูดพร้อมๆกันแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆแท็บเล็ตเนี่ยนะ จะแจก 800,000 เครื่องให้นักเรียนป.1 ทุกคน สสองเราฮะเชิญ นี่ พอมีแท็บเล็ตเนี่ย เวลาจะหมดแล้วบลุกเข้ามาเตือนเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะฮะ แท็บเล็ตเนี่ย นี่ต้องขอบ่นหน่อย ให้ผมนั่งรถมาถึงบึงพลานแล้วบอกว่ารัฐมนตรีคลังไม่ต้องขึ้นพูดก็ได้ เป็นไปได้ยังไง แล้วใครจะมารักษาคำมั่นสัญญาเนี่ย ก็เดี๋ยวเวลามีน้อยจะพูดให้ครบหน่อยก็คือ พี่น้องที่อายุเกิน25ที่ยังไม่จบม.6 อ่ะม.6 อ่ะใครไม่จบม.6 มั่งยกมือหน่อยดิ อะไรข้างหน้านี่ไม่จบเหรอ เอาอย่างนี้ พวกผมเข้าไปเนี่ยนะฮะ จะเทียบโอนประสบการณ์ให้แล้วไปเรียน8 เดือนจบม.6 ทุกคน นี่ตอนเรียนเนี่ยจะสอนไอ้คอมพิวเตอร์นั่นด้วย ตอนนี้ ลูกป.1 เป็นเราก็เป็นด้วยเอาไหม แล้วใครจะไปต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะไปเรียนนิติศาสตร์แล้วไปเป็นศาลเลย จะได้ไปตัดสินคดีจตุพร เอาไหม อ้าวมีสองเรื่องนี่สสร้อยเอ็ดฝากไว้ ก็คือ แม่น้ำชี กับลำเสียวใหญ่ อ้าวฟังแม่น้ำชีกับลำเสียวใหญ่ ห่างกัน7 กิโลเมตรยังไม่มีคลองเชื่อมต่อ พวกผมเข้ามาจะต่อเชื่อมคลองแม่น้ำชีลำเสียวใหญ่ให้น้ำเนี่ยเข้ามา ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยตลอดทั้งปี อันต่อไป แม่น้ำมูล กับลำพระพลาห่างกัน5 กิโลครึ่ง เราจะเชื่อมแม่น้ำมูล กับลำพระพลา ให้น้ำเนี่ยเข้ามาไอ้คลองที่ขุดไว้ทั้งหมดเนี่ยให้มีน้ำตลอดปีเอาไหม ตอนนี้ปลูกข้าวหอมมะลิได้2 รอบ เงินในบัตรเครดิตการ์ดเป็นเท่าไหร่แล้ว 280,000 <laughs> อ้าวเวลาเหลือน้อย ทวนกันนิดหนึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำ เท่าไหร่ ดังๆ จบปริญญาตรีเงินเดือนเท่าไหร่ ข้าวหอมมะลิ พักหนี้ 500,000 บาทกี่ปี SML S เนี่ยโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านให้เท่าไหร่ เอาไม่พร้อมกันเลยเท่าไหร่ L เท่าไหร่ L L M เท่าไหร่ ช่วยไปบอกเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ ก็วันนี้เวลามันมีน้อยมีผู้ใหญ่หลายคนมา บังเอิญเนี่ย ผมมาอีสานหลายครั้ง มาเกือบทุกจังหวัดแล้ว ก็อยากมาเยี่ยมพี่น้องประชาชน แล้วเดี๋ยวจะไปลงไปถ่ายรูปกันนะครับเอาแค่นี้ก่อนพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไรชูมือด้วย ชูมือชูมือเขาจะได้ถ่ายรูปไปเบอร์อะไร ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านรัฐมนตรีด้วยครับ